รู้ไหม หุ้นสหรัฐ ใครใหญ่
ขอต้อนรับเข้าสู่ Bualuang Wealthcast Podcast สำหรับนักลงทุนเช่นคุณ
ผมเอิร์ธรัศรันครับ
และโบศิวพันธ์ค่ะ วันนี้เรามาจากทีม บี แอล เอส Global Investing นะคะ วันนี้เราจะมาเล่าให้นักลงทุนทุกทุกท่านเนี่ยได้ฟังว่า สิบ บริษัทที่ใหญ่ที่สุดของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยมีบริษัทอะไรบ้าง แต่ว่าเราเนี่ยจะเปรียบเทียบนะคะ กับทาง ห้า ปีที่ผ่านมาและในปัจจุบันค่ะ
จริงๆเราอยากจะมาดูนะว่า พัฒนาการของหุ้นสหรัฐเนี่ยครับคือต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่โอ้โหนักลงทุนเราเนี่ยนักลงทุนไทยเนี่ยไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากโดยเฉพาะจริงๆลูกค้าของทางหลักทรัพย์บัวหลวงเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็ไปลงทุนในหุ้นสหรัฐเยอะมากแล้วก็ต้องบอกว่าเรามีตัวเลขที่ต้องเรียกว่าน่าตื่นตาตื่นใจนะก็คือรู้ไหมรู้ไหมปกติเวลานักลงทุนไทยเนี่ยเขาไปลงทุนลงทุนในหุ้นไทยเนี่ย
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยของคนที่กำไรขาดทุนเนี่ยเท่าไหร่รู้ไหม
อืม ห้าสิบห้าสิบหรือเปล่าคะ
จริงๆคือ แปดสิบ ยี่สิบ
แปดสิบยี่สิบอืม
แปดสิบยี่สิบ นี่ ขาดทุน แปดสิบ นะไม่ใช่กำไร แปดสิบ
โอ้ ค่ะ
แต่เชื่อไหมว่าลูกค้าเราที่ไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะในหุ้นสหรัฐเนี่ยครับในปีที่ผ่านมาเนี่ยกลับกัน คือ แปดสิบ ยี่สิบ กลายเป็นลูกค้าเนี่ยมีจำนวนลูกค้าเนี่ยร้อยคนเนี่ยกำไรถึง แปดสิบ คน นะขาดทุน
อืม
ยี่สิบ คนโดยประมาณโดยประมาณก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหุ้นต่างประเทศที่หลายคนมองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องไกลตัวเนี่ยนะครับจริงๆผมว่าจริงๆมันใกล้ตัวมากแล้วก็สามารถสร้างโอกาสในการสร้างผลตอบแทนที่ดีได้ด้วยนะซึ่งจริงๆเราก็พิสูจน์มาแล้วว่าจริงๆอย่างที่ทางทีมเราเองนะครับก็เริ่มแนะนำให้กับนักลงทุนลงทุนในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็สร้างผลตอบแทนเป็นกอบเป็นกำกันเลยแต่วันนี้เราอยากจะมาคุยให้ฟังใช่ไหมน้องโบว่า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ห้าปีที่ผ่านมานี่ หุ้นสหรัฐเนี่ยสิบตัวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไอ้คำว่าใครใหญ่เนี่ย คือมูลค่าตลาดใช่ไหมไอ้ใหญ่นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าเดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าน้องโบ
มูลค่าตลาดอ่าใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วก็ สิบ บริษัทนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่นักลงทุนทุกท่านน่าจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะคะ เริ่มกันเลยดีกว่า ก็อันแรกค่ะ อันดับหนึ่งเนี่ยที่มูลค่าตลาดใหญ่ที่สุดอันดับหนึ่งนะคะ ก็คือบริษัท Apple ค่ะ หรือที่เรารู้จักกันนะคะ ก็ iPhone iPad iWatch อะไรอย่างนี้นะคะ
นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ของเขาถูกไหม
ใช่ค่ะ
คือบริษัทนี้เนี่ย ใหญ่ยังไงใหญ่อย่างนั้น
อืม
ห้าปีที่แล้วเขาก็ ใหญ่เป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้เขาก็เป็นเบอร์หนึ่งอีกซึ่ง
ใช่
ซึ่งที่บอกว่าถ้าไปดูห้าปีที่แล้วเนี่ย market cap เขาเนี่ยหกแสนล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ย market cap สองล้านล้าน
โอ้โห
สองล้านล้านนะครับ
เกือบสามเท่า
เออโตขึ้นมาเยอะแล้วก็จริงๆเป็นบริษัทแรกในประวัติศาสตร์เลยนะที่
สามเท่ากว่าเลยอืม ค่ะ
market cap เนี่ยสองล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐด้วยนะ เหรียญนี่มันเท่าไหร่เนี่ยคูณไปสามสิบนี่ก็
โอ้โห
หกสิบล้านล้าน บาทได้ป่ะมันต้องคูณสามสิบไม่ใช่สิ
คูณสามสิบ
เออหกสิบล้านล้านบาทโอ้เยอะมาก
ใช่หก ใช่ค่ะ
นะใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าใหญ่มากๆนะครับบริษัทเดียวนะใหญ่กว่า
อืม
จี ดี พี ประเทศไทยไม่รู้กี่เท่านะ จี ดี พีประเทศไทยนี่สิบสี่ล้านล้านบาท
อืม อ๋อค่ะ
นะครับก็อ่ะบริษัทนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหน่าสนใจมากนะครับ พี อี ก็สามสิบกว่าเท่าต้นๆใช่ไหมน้องโบใช้ผลิตภัณฑ์เขาด้วยไหม
ใช่ค่ะก็ตอนนี้โบยังใช้ iPhone แปด อยู่ค่ะพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธได้ซื้อ iPhone สิบสองหรือยัง
อ้าว ยังแปดอยู่เหรอเนี่ย
ใช่
ใช้กี่ปีแล้วเนี่ย
<laughs> สามปีได้นะคะ
อันนี้ เตรียมถอยสิบสองได้แล้วเขาบอกว่ายอดขายดีด้วยนะน่าสนใจมากนะครับก็
อ๋อ ใช่ ค่ะ
คือหลายคนเขาบอกซื้อลงทุนในหุ้น Apple เนี่ยเขาบอกว่าเหมือน no brainer
อืม
no brainer คือไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ
คือลงทุนไปเลยว่าเพราะมันดีอยู่แล้วนะบริษัทนี้นะครับก็แต่ว่าก็ต้องมองยาวๆนะจริงๆสุดท้ายก็ต้องดูที่เรื่องของราคาด้วยนะครับแต่เราก็ยังเชื่อว่าในแง่ของธุรกิจเนี่ย
ลงไปเถอะ ค่ะ ค่ะ
Apple ยังไปได้
อ่า
อ่าบริษัทที่สองเป็นไงครับ
บริษัทที่สองนะคะก็จะเป็น Alphabet ค่ะหรือที่เรารู้จักกันในนาม Google นั่นเองค่ะ
เอ้ย Alphabet นี่ห้าปีที่แล้ว
อ๋อไม่
ตอนนี้ Microsoft แล้วหรือเปล่า
ตอนนี้ Microsoft ใช่ค่ะเป็นอันดับสองแล้ว
ใช่ไหม ใช่ไหม
จากจากห้าปีก่อนเนี่ยเป็น Google แต่ตอนนี้เนี่ย Microsoft เป็นอันดับสองแทนที่แล้ว
ใช่ Google กับ Alphabet ที่เมื่อกี้น้องโบพูดเนี่ยคือบริษัทเดียวกัน
ค่ะ อืม
นะครับ Alphabet เนี่ยคือเป็นบริษัทแม่ของ
ค่ะ
Google นี่เล่นมุกใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้
ค่ะ <laughs> เล่นมุก
หรือหรือจำผิดจริง
<laughs> อันนี้เอ๊ะ <laughs> ค่ะ
นะบริษัทอันดับสองคือ Microsoft นะครับ Microsoft เนี่ยขึ้นมาจากถ้าเทียบกับห้าปีที่แล้วเนี่ยห้าปีแล้วก็เป็นอันดับสามนะ
ค่ะ อื ม ใช่ค่ะตอนนี้ไต่มาเป็นอันดับสองแล้ว
มูลค่าตลาดเนี่ยตอนนั้นสี่แสนล้านตอนนี้ขึ้นมาเป็น
ค่ะ
หนึ่งจุดหก ล้านล้านนะ
โอ้โหอันนี้ก็
ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งในเป็นเป็น big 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 five จริงๆคือ big four อ่ะคือมีอยู่สี่บริษัทในอเมริกาตอนนี้ที่
ค่ะ
มูลค่าตลาดเนี่ยแตะเขาเรียกว่า one trillion หรือหนึ่งล้านล้านบาทคือมีอยู่สี่บริษัทนะบริษัทบริษัทแรกเมื่อกี้
อืม
Apple ไปละบริษัทสองเนี่ย
Apple
Microsoft
ค่ะ
นะครับก็โหผมว่าทุกคนรู้จักดีนะเราใช้บริษัทนี้กันมาตลอดแล้วก็เป็นผมว่าในแง่ของเชิงหุ้นแล้วเนี่ย valuation เองก็ไม่ได้ไม่ได้แพงนะคือธุรกิจเขา
ค่ะ
diversify มากนะครับมีธุรกิจ hardware software as a service ใช่ไหมแล้วมีธุรกิจ cloud ที่เป็น เทรนด์ใหญ่ของอนาคตด้วยนะครับอ่ะบริษัทที่สามอะไรครับอย่า
อืม ค่ะ บริษัทที่สามก็จะเป็นค่ะ
อย่าอย่าอย่าพูดผิดฝั่งอีกนะ
เอ้ย
โอเค
<laughs> บริษัทบริษัทที่สามก็จะเป็น Amazon ค่ะพี่เอิร์ธ
อ๋อก็คือจริงๆก็ต้องอ่าน Amazon หรือเปล่า
ใช่อ้าว Amazon เหรอคะ
Amazon นี่กากาแฟใช่ไหม
เออใช่
กาแฟปตทไม่ใช่ใช่ไหม
Amazon ใช่ไหมคะพี่เอิร์ธอืม
เออ Amazon Amazon เนี่ยนะครับบริษัทที่สามนี่ก็
ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากนะบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทที่ต้องบอกว่าเขา
อืม
เรียกว่าอะไรอะช่วงโควิดเนี่ยกลับเติบโตได้ดี
ค่ะ
คือกลายเป็นว่า เกิดวิกฤตโควิดขึ้นมาเนี่ยทำให้บริษัทดันเติบโตได้ดีกว่าช่วง
อืม
อาจจะบอกว่าพูดได้พูดได้นะว่า ดีกว่าแค่เกิดไม่เกิดวิกฤตเนี่ยก็อาจจะไม่ได้โตเท่านี้
อืมค่ะ
เพราะว่าเขาธุรกิจหลักเขาเนี่ยก็คืออีคอมเมิร์ซเนี่ยแหละนะครับแล้วเขาก็ในแง่ของการ business model เขาเนี่ยโหค่อนข้างแข็งแกร่งมากนะครับแล้วก็ยอดขายอีคอมเมิร์ซคนซื้อผ่านตรงนี้เยอะขึ้นอยู่แล้ว
เติบโตสูงมาก
นะครับแล้วก็ในแง่ของตัวธุรกิจเขาเนี่ยมี
ค่ะ
Amazon Web Service ซึ่งเป็นธุรกิจคลาวด์ด้วย
ค่ะ
ก็ค่อนข้างน่าสนใจบริษัทนี้เนี่ยถ้าไปดูห้าปีที่แล้วเขาอยู่อันดับหก
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับสามเลย
อืม
อ่านะ
เหมือนโบไปดูมาค่ะว่า Amazon Web Service เนี่ยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยปีละ ห้าสิ จุดสองเปอร์เซ็นต์เลยค่ะใน ห้า ปีที่ผ่านมา
ของรายได้
ใช่ของรายได้
โอ้โหเนาะเติบโตได้ดีมากนะครับ
อือหือ ใช่ค่ะ
น่าสนใจนะ แล้วก็ เจ้าของนะ founder ซี อี โอ เขาใช่ไหมคุณเจฟเบซอสนะครับก็โอ้โห
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นบุคคลที่รวยที่สุดในโลกนะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่แน่นะ ในอนาคตอาจจะขึ้นมา สูสีกับ Apple ก็ได้ในแง่ของ Market Cap นะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะบริษัทที่
อ่ะ
สี่
ต่อมาก็อ่ะถึงเวลาแล้วค่ะ Alphabet ค่ะ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมโอเคแล้วทำไมเขาตกลงมาเนี่ยตอนตอนนั้นเขาอยู่อันดับสองใช่ไหมห้าปีที่แล้วนี่ก็ลงมาอยู่อันดับสี่นะ
Google นั่นเอง Google ใช่ค่ะ สองใช่ค่ะ สี่ละ อืม
นะจริงๆ บริษัทนี้ก็ยังดีนะ จริงๆ พี่เพิ่งไปอ่านหนังสือชื่อ How Google เอ่อบริษัทหนังสือที่เป็นทางของ ซี อี โอ เขาเขียนน่ะ
ค่ะ
ของ Google เนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่า บริษัทนี้เนี่ยน่าสนใจมากบริษัทหนึ่งนะเขาเขามีvision ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะเขาก็บอกว่าเรื่องของการทำ Search Engine เนี่ยเขาต้องเป็น
อืม
Search Engine ที่ดีที่สุดในโลก
อื
นี่วันนี้จริงๆแล้วธุรกิจเขาเนี่ยต้องบอกว่าเขาพยายามที่จะขยายธุรกิจตรงนี้เนี่ยให้เติบโตในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็
ม
คือแต่ว่าจุดหนึ่งที่เป็นจุดที่ต้องบอกว่า อาจจะจะเรียกว่าเป็นข้อเสียก็ไม่เชิง คือ business model เขาเนี่ยรายได้เขามาจากโฆษณาเป็นหลัก
ค่ะ
คือรายได้เขากว่า
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจากการโฆษณาค่อนข้างเยอะ
โฆษณา
มันไม่ diversify หรือว่าไม่กระจายตัวเหมือนกับตัวของ Microsoft ตัวของ Apple หรือว่าตัวของ Amazon ในสาม
อืม
ตัวที่ที่เราคุยกันมานะครับก็ไม่เป็นไรแต่ว่านี่ก็เป็น
ค่ะ
great company เหมือนกันบริษัทก็คือถึงแม้ว่าเขาจะอันดับหล่นมาอันดับสี่เนาะจากอันดับสองเนี่ยแต่ว่า
ใช่ อันดับสอง
ในแง่มูลค่าตลาดเขาก็โตมาเท่าหนึ่งอะเนาะก็ยังน่าสนใจนะ
อืม ค่ะ
อันดับ ห้า เป็นใครครับ
อันดับห้านะคะก็คือบริษัท Facebook ค่ะ
โอ้ Facebook นี่ก็ มีใครไม่รู้จักไหม
ใช่ พี่เอิร์ธใช้หรือเปล่าพี่เอิร์ธใช้อยู่อยู่ละ
ใช้ใช้ใช้ดูทุกวันเลยนะดูทุกวันเลยนะดูแล้วจริงๆก็จริงๆ
ใช่ ค่ะ อืม
บริษัทนี้เขาขึ้นมาจากอันดับ เจ็ด นะครับ
ใช่ค่ะ
มูลค่าตลาดตอนนั้นเนี่ยสองร้อยเก้าสิบ billion ใช่ไหมสองแสนประมาณเกือบเกือบสามแสนล้าน
ค่ะ
ตอนนี้ก็มาโกก็เจ็ดเกือบแปดแสนล้าน แล้วก็ขึ้นมากว่าเท่าตัวเหมือนกันนะครับก็ผมว่าทุกคนรู้จักดีอยู่ละบริษัทนี้เราไปบริษัทที่
อืม
หก ดีกว่านี่
ค่ะ บริษัทที่หกนะคะก็คือ Tesla ค่ะ ก็ห้า
โอ้โห
ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ติด สิบ อันดับเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อันดับ หก ค่ะ
โอ้เทสลานี่คือเพิ่งขึ้นมาใหม่เลยนะร้อนมากนะครับร้อนร้อนแรงมากนะครับแล้วก็
ใช่ค่ะ ร้อนแรงค่ะ
ในแง่ของทางคุณอีลอน มัสก์ใช่ไหม
ใช่
เขาก็ตอนนี้เป็นไงฮะเขาโหกลายเป็นขึ้นมาติดเข้าใจว่าอยู่ใน top ห้าบุคคลที่
รวยที่สุดในโลก
รวยที่สุดในโลกแล้ว นะครับเพราะผมว่าทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะเรื่องของเทรนด์เรื่องของ
ใช่ค่ะ
อี วี นะครับเรื่องอันนี้ก็คือเป็นสะท้อนในเรื่องของภาพใหญ่อะ megatrend ในอนาคตว่าเรามาดูจากในตัวหุ้นเหล่านี้ได้ที่เป็นขนาดใหญ่นะครับและนี้เพราะแปลว่าจริงๆเทรนด์เรื่องของ อี วี ก็กำลังมาแรง
อือฮึกำลังมา
นะครับเบอร์ที่บริษัทที่
ค่ะ
เจ็ด
ต่อมาก็จะเป็นบริษัทที่ เจ็ด นะคะ Berkshire Hathaway ค่ะ ของทางคุณปู่บัฟเฟตต์
อ๋อ นี่ก็เป็น
อืม
holding company นะครับ ธุรกิจของประกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็ลงมาจากอันดับ สี่ นะครับ ตอนนี้เป็นอันดับเจ็ด
ใช่ค่ะ
นะครับ แต่ว่าในแง่ของมูลค่าตลาดเนี่ย ก็ยังขึ้นมาอยู่นะจาก สามร้อยเอ่อจริงๆ ก็คือ สามแสนล้านเหรียญนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
ห้าแสนล้านนะครับ
อืม
อ่า
ค่ะ อันดับ แปด นะคะ ต่อมาก็จะเป็นบริษัทวีซ่าค่ะ จริงๆแล้วก็ ทดแทนหรือว่าแทนที่บริษัท Wells Fargo นะคะ ถ้ามองในด้านของกลุ่มธุรกิจเดียวกันเนี่ย
ออกไปถึงธุรกิจการเงินใช่ไหมคือจะบอกว่า
ใช่ค่ะ
ห้า ปีที่แล้วเนี่ยใน สิบ อันดับแรกเนี่ยมีธุรกิจการเงินอยู่บริษัทเดียว คือธนาคารเว
ใช่ Wells Fargo
ลฟาโก
ใช่ค่ะ
นะครับ ตอนนี้ Wells Fargo หายไปแล้ว แต่มีวีซ่า
กลายมาเป็นวีซ่า
แทนนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าวีซ่าเนี่ยเป็นธุรกิจที่คือเขาไม่ใช่แบงก์อ่ะ
ค่ะ
คือเขาเหมือนเหมือน Mastercard อย่างเงี้ยคือธุรกิจที่เรื่องของ payment ระบบการชำระเงิน เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็อยากจะสะท้อนในเรื่องของธุรกิจการเงินว่า
อืม
ธุรกิจการเงินที่มีอนาคตแบบ เป็น megatrend จริงๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของ payment เนี่ยแหละเรื่อง digital payment เพราะว่าผมว่านี่มันก็โตไปกับเรื่องเทรนด์ของ e-commerce อะ
ค่ะ
เวลา e-commerce โตใช่ไหมการชำระเงินมันก็มาด้วยเหมือนกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็จะเห็นสะท้อนได้จากเนี่ยบริษัทเหล่านี้ที่มาอยู่แต่ว่าตัวของธนาคารเองก็ต้องมีการปรับตัวนะถ้าเขาไม่ได้ปรับในด้านนี้ผมว่าก็เนี่ยอย่างสิบอันดับแรกตอนนี้ก็ไม่มีธนาคารละนะครับจริงๆถ้าเราย้อนไปดูสัก
อืม ค่ะ อืม
สิบยี่สิบ ปีก่อนเนี่ย
ค่ะ
ธนาคารยังติดนะตอนนี้หายไปแล้ว
อืม
นะครับอ่ะบริษัทที่เก้าแล้ว
ต่อไปค่ะก็ Walmart ค่ะ บริษัทค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดของทางสหรัฐ
โอ้ต้องบอกว่านี้เก่าแก่นะเก่าแก่เขาเก่าจริงๆนะฮะคือสิบปีที่แล้วเขาไม่ติดสิบอันดับด้วยนะแต่ว่า
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ในอันดับเก้านะครับก็ธุรกิจเขาเองเนี่ยคือคือเขาใหญ่มากนะครับแล้วก็มีการปรับตัวไปสู่ธุรกิจออนไลน์
ออนไลน์มากขึ้น
นะครับจริงๆอันนี้ก็คล้ายๆกับคือพูดไงดีอย่าง Amazon เนี่ยเขาเริ่มจาก e-commerce ใช่ไหมเขาก็ ขยายไปยัง
ออฟไลน์
ไปซื้อธุรกิจ Whole Foods นะไปร้านครับออฟไลน์
อ๋อค่ะ ค่ะ
Walmart ก็เป็นออฟไลน์อยู่ทีนี้ก็มาเจาะออนไลน์ซึ่งการปรับ business model ช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้เขาสามารถยังไปได้อยู่นะครับ Market Cap ก็
อืม
สี่แสนล้านเหรียญนะครับก็ไม่น้อยเลยนะก็สูงนะนะครับ
ค่ะ อือฮึ
อ่ะบริษัทสุดท้ายครับน้องโบ
สุดท้ายค่ะ ก็คือ Johnson and Johnson ค่ะ เขาทำอะไรคะพี่เอิร์ธ
โอ้โห Healthcare Healthcare นะ Healthcare นี่ก็
ค่ะ Healthcare หนึ่งเดียวค่ะ
โอ้จริงๆก็อันนี้เขาก็ยังติดติด top สิบอยู่นะครับก็ตอนนั้นเขาอยู่อันดับเก้านะนี่ก็ลงมาอยู่อันดับสิบแต่ว่าในแง่ Market Cap ห้าปีที่แล้วเนี่ยเกือบเกือบสามแสนล้านตอนนี้ก็อยู่สี่แสนล้านใช่ไหมตอนนี้ก็นี่ก็เป็นเป็นเทรนด์ใหญ่เหมือนกัน Healthcare นะครับเรื่องของวัคซีนนะครับแล้วก็ณตอนที่เราอัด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 รายการกันอยู่วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเรามีไฟเซอร์
อืม ค่ะ ค่ะ
วัคซีนออกมาแล้วมีโมเดอร์นาใช่ไหมครับแล้วก็มีของออกฟอร์ดอีกแล้วก็จริงๆก็เริ่มทยอยมาเลยจอห์นสันจอห์นสันนี่ก็จะเป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เตรียมที่จะ
ค่ะ
launch ตัวของวัคซีน
อืม
ต้านโควิด
อืมค่ะ
ต้านโควิดนะถ้ามีจะฉีดไหมน้องโบ
ฉีดค่ะพี่เอิร์ธ
จริงเหรอฉีดเหรอ
ใช่
อ๋อโอเคไม่กลัวว่าไม่กลัวว่ามันจะเป็นทำให้แบบเรียกว่าอะไรอ่ะคือวัคซีนนี่มันเป็นเหมือนเป็นไวรัสที่ที่เขาบอกว่าเป็นไวรัสที่ทำให้อ่อนแรงใช่ไหม
พี่ <laughs> เอิร์ธฉีดไหม อืม
ไม่กลัวว่าฉีดเข้าไปแล้วจะแบบมีอันตรายเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโบออกกำลังกายทีหลัง
นี่
อือ
นี่โอเคโอเคนะ
<laughs> แล้วพี่เอิร์ธทราบหรือเปล่าคะว่ามีสองบริษัทที่ห้าปีก่อนติดติดสี่อันดับนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยหายไปแล้วค่ะ
เออบริษัทอะไรอ่ะ
Exxon Mobil และก็ General Electric
จี อี
ใช่ จี อี ค่ะ
จี อี คือ ExxonMobil ก็พลังงานนะก็หลุดไปละเรียบร้อยก็ชัดเจนนะถูกแทนที่ด้วย
ใช่ค่ะ อืม
อี วี
ค่ะ
นะครับ จี อี ก็ Industrial นะกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมเป็น
อืม
Old Economy อ่ะก็หลุดออกไปละนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็จะเห็นภาพเริ่มเทรนด์แล้วจริงๆต้องบอกว่าห้าบริษัทแรกเนี่ยเป็นเทคโนโลยีหมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ Apple Microsoft Amazon Alphabet
Top ไฟว์ ค่ะ
Facebook นะครับตามมาด้วยอันดับ หก นี่ก็คือ ห้า และ ห้า บริษัทแรกเป็นเทคโนโลยีหมด
อืม
นะครับหกบริษัทถัดมาก็ Tesla นี่ก็เป็น อี วี คือจริงๆก็กึ่งๆ เป็น auto เป็นเทคโนโลยีเหมือนกันนะ auto tech ได้นะ
ค่ะ ใช่
นะครับ Berkshire Hathaway นี่ก็เก่าเก่านะของ Warren Buffett นะฮะ Conglomerate นะครับ Visa อันนี้ก็จริงๆก็เป็นเหมือนกับเป็น FinTech เหมือนกันนะ Payment ที่เป็นแบบ Financial Service นะครับ Walmart นี่ก็ปรับตัวในส่วนของธุรกิจที่เป็น
ออนไลน์มากขึ้น
ออนไลน์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ Johnson Johnson ก็เป็น Healthcare ที่เป็นโอ้ผมบอกว่าเป็น health ที่ตอนนี้อยู่ในกระแสอยู่ในกระแสเลยนะครับก็วันนี้ก็ครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ ใช่ ครบถ้วนค่ะ สิบ บริษัทที่ใหญ่ที่สุดของทางฝั่งสหรัฐในปัจจุบันแล้วก็ ห้า ปีก่อน ก็เห็น movement กันไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็
ไปแล้วใช่ไหมจะจะหนีไปแล้วใช่ไหม
จบ ใช่ไปละ ใช่ค่ะ แล้วก็
เดี๋ยวไว้ เราติดตามกันอีกทีหนึ่งนะโอเค
ค่ะ ดูว่าเราจะมีข้อมูลน่าสนใจอะไรมาพูดให้นักลงทุนฟังอีกบ้าง
อ่าไว้ ได้ครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านนักลงทุนทุกท่าน
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ